เราจะไปดูฤกษ์ออกรถใหม่กัน
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นจุดลดเสียงนะครับทุกคน
ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมไม่รู้เป็นของน้องสามหรือเปล่า
ค่ะ
คันไหนครับพี่หนุ่ม
มาเลย คันนี้เลยครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมแนบขามเหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับแม่สาวไอ้เนาะ
คนสวยไงจ๊ะ
สวยๆอีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
สวยทุกวัน
สวยทุกวันแหละ
<laughs> วันนี้ได้เวลาที่รอคอยเลยนะแม่สาวไอ้นะ
จริงดิ
ใช่ รอคอยมาเป็นเดือนเป็นปี เราจะมาทำอะไรวันนี้
วันนี้เลิกงามยามดีเราจะไปกินชาบูกัน
จะไปกินชาบูใช่สั่งชาบูเดี๋ยวนี้ตุ้ยตุ้ย <laughs> ไม่ใช่มากกว่านั้นไม่เอาไอ้
มากกว่านั้นเหรอหมูกระทะไหม
หมูกระทะเลยใช่ไหมเยอะดีตุ้ยไม่ใช่
คือตอนนี้หิวแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
หลังจากที่เราไปดูฤกษ์ดูดวงมาหลายวันนี้แม่ตาไว้กะว่าเราจะออกรถเนี่ย FC หลายๆคนเลยทักเข้ามาว่าพี่มะขามเมื่อไหร่จะออกรถจริงๆเนี่ยเฮ้ยรออยู่นานแล้วคือตอนนี้ได้ฤกษ์แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาออกรถแบบจริงๆจังๆเลยนะแม่สาวไว้นะ
ใช่เดี๋ยวเราไปรอรุ้นกันว่านายมะขามและแม่สาวจะออกรุ่นอะไรกัน
นี
แต่ใส่เสื้อ่มาสักขนาดนี้แล้วก็ต้องเป็นยามาฮ่าแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่นะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราให้พี่คนดีกว่าเป็นคนแนะนำดีกว่าเราเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับสถานที่เท่าไหร่เนาะนี่ในนู่นพี่คน
ใช่
ยินดีต้อนรับพี่ หนุ่มครับผมตบมือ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 นี่
สวัสดีครับผมก็พี่หนุ่มยามาฮ่าไรเดอร์ขับหาดใหญ่นะครับวันนี้เราเป็นเกียรติมากนะครับที่น้องๆสองคนได้มาออกรถกับทางยามาฮ่าของเรานะครับผม แล้วมีโชว์รูมเราแบ่งเป็น 5 ส่วนแบ่งเป็น5 section นะครับก็จะมีครับ automatic นะครับก็มี xmax T-Max นะครับผม ครับแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ของเราก็จะมีพี่ติ๊กนะครับผู้จัดการ
นี่พาไปดูสาวๆหน่อยไปพาไปดูสาวๆหน่อย
นะครับ พี่ติ๊กกอดอุ่นนะครับแล้วก็น้องแอนนะครับเป็นการเงินนะครับ ครับผมแล้วก็น้องต้นนะครับเซลล์ ทรงโจรนะครับผม
เสื้อทรงเชิญ
ครับผมก็ตอนนี้เป็นส่วนของในรถ automatic นะครับ xmax กับ T-Max นะครับ xmax 300 กับ T-Max นะครับ560 cc นะครับครับเลยมาฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่ง Father Son นะครับ Father Son ก็ จะเป็นรถคลาสสิกนะครับก็จะมีตั้งแต่ XSR 400 นะครับแล้วก็ XSR 700 XSR 900 แล้วก็ในส่วนของโบ950 cc นะครับ
เป็นไงนายมะขาม
ครับผม ครับ
ยอด
ฝั่งนี้เป็นส่วนของ
นี
Naked ค่รับ Naked ก็มีตั้งแต่น้องเล็กครับ MT07
นี่
ครับผมขายดี MT09 ครับผมแล้วก็พี่ใหญ่เป็น MT10 นะครับ
โอ้โห
ครับผมคันใหญ่ๆที่เห็นใส่ปิ๊บอยู่ก็เป็นแนวเขาเรียกว่าแนว touring นะครับก็จะมีตั้งแต่ Tracer 900 Tracer 900 GT นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรถที่ขายดีสุดก็เป็นตัวสปอร์ตครับ R6 ที่อยากได้
ชอบมากเลยชอบมากเลยคันเนี้ยใช่คันนี้หรือเปล่านะ
ครับ R6 แล้วก็พี่ใหญ่สุดก็เป็น
ใช่ไหม
R1 นะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของท็อปสุดก็คือ R1M ปี 2020 นะครับตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมไม่รู้เป็นของน้องมะขามหรือเปล่า
ค่ะ ไม่รู้ใช่คันนี้หรือเปล่าหรือคันนี้หรือคันนู้น คันไหน คันไหนเนาะ
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพิเศษก็เป็น SR 400 นะครับผมเป็นตัว Limited นะครับ
แบบคลาสสิกคลาสสิก
ใช่ครับในส่วนของโชว์รูมก็จะมีในส่วนของบาร์น้ำนะครับก็เป็นคาเฟ่ไรเดอร์นะครับก็จะมีกาแฟสดบริการลูกค้านะครับผมถ้าเกิดลูกค้าเข้ามา service หรือเข้ามาซื้อรถนะครับผมแล้วก็ accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าเสื้อแจ็คเก็ตครับเสื้อยืดเสื้อโปโลนะครับ
นี่ไงเสื้อแจ็คเก็ตแบบที่เราใส่อยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ครับผมแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเล็กน้อยนะครับพวกโช้ค Öhlins นะครับพวกหมวกลอสซี่นะครับผมลิขสิทธิ์แท้นะครับ ครับผมก็มีจำหน่ายนะครับผมใช่ก็ไฮไลท์เด็ดของเราก็จะเป็นศูนย์บริการมาตรฐานของเรานะครับอยู่ข้างหลังโชว์รูมนะครับ
นี่เดินมาอย่างหล่อเลยนะ <laughs> ส่วนนี้นี่เป็นส่วนอะไรครับพี่หนุ่ม
ครับตรงนี้เป็นส่วนของ service ครับในส่วนของศูนย์บริการมาตรฐานของเรายามาฮ่านะครับก็รถทุกคันที่จะเข้ามาเช็คระยะนะครับจะเข้ามา service ก็เข้ามาด้านหลังได้เลยนะครับผมครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของการส่งมอบรถเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมใช่ครับ
แล้วรถที่เราจะออกนี่คืออยู่โซนนี้ด้วยใช่ไหมพี่
อยู่โซนนี้เลยครับใช่ครับรอปล่อยเรียบร้อยครับ
<laughs> อันนี้รถที่มา service ไม่ใช่รถเราอีบ้า
เราดูแลให้อย่างดีครับถอดทุกชิ้นส่วนมาบริการมาล้างครับ
<laughs>
ตอนนี้รถของเราจอดรออยู่แล้วเดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปดูแล้วกัน
ใช่ ใช่ได้เลยครับ
ไป คันไหนครับพี่หนุ่ม
มาเลย คันนี้เลยครับ
นี
คันนี้เลย
่
น้องๆจะทายถูกกันหรือเปล่า
เฮ้ยรุ่นอะไรรุ่นอะไร
ครับถ้าเห็นอยู่ครับยามาฮ่า
อันนี้
ฟีโน่
ไม่ใช่ ยามาฮ่า
X Max
XMAX ครับ
เอ
ยามาฮ่า XMAX 300นะครับตัวนี้เป็นปีใหม่สีใหม่
้ย
2020 นะครับสีดำล้อทองนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็300 cc นะครับผมเป็น automatic ขายดีครับ
หลายคนถามมาว่าออกจริงหรือเปล่า
ใช่
ถามพี่หนุ่มดูออกจริงไหม
ออกจริงครับออกจริงครับออกจริงออกจริงครับ
ออกจริงออกจริง เดี๋ยวก็ออกจากร้านไปเลย
ออกจากร้านแล้วก็รถจอดไปที่เดิม
<laughs> รถจอดไว้ที่เดิม
อันนี้เป็นของแถมอ่ะของแถมอ่ะ
ครับ ที่เขาขายตาม ข้างถนนใช่ไหม
คืออันนี้เมื่อกี้เอามาตั้งแต่ตอนที่จอดไฟแดงเลยนะพี่หนุ่มนะ
ครับใช่เลย
เอามาแขวนไว้เลย ถ้าสมมติว่าแบบผมเนี่ยมาซื้อ XMAX แล้วผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ครับ ครับผม
เอาที่แบบหลักๆสำคัญเลยเนี่ยสตาร์ทรถยังไงพี่
หลักๆโอเคหลังจากที่เราทำไฟแนนซ์เสร็จทุกอย่างแล้วนะ
ครับ
เสร็จกระบวนการของไฟแนนซ์แล้ว
ครับ
จัดซื้อทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาถึงการออกรถการใช้งานรถเบื้องต้น
อ่า
นะครับจริง XMAX เราถ้าจะสังเกตมันจะไม่มีกุญแจเหมือนรถทั่วไปแล้วที่เราต้องเสียบกุญแจอยู่ใช่ไหมครับมันจะเป็นกุญแจแบบ
เออใช่ ใช่พี่
keyless นะครับเหมือนรถยนต์ตอนนี้ก็เป็นไฮเทคขึ้นมานิดนึงนะครับซึ่งลูกค้าไม่ต้องถือกุญแจไปเสียบที่รถแค่เอากุญแจเข้ามาใกล้รถมันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ครับผม ซึ่ง
อ๋อที่มีกุญแจอยู่ในรถเลยพี่
นี่อยู่ในรถเลยครับโอเคนี่ จะเป็นกุญแจประมาณนี้หน้าตาอยู่ประมาณนี้เลยครับ
อ่า
นะครับกุญแจจะเป็นประมาณนี้หน้าตานะครับ ผมครับผมก็จะไม่มีกุญแจเสียบเป็นกุญแจ keyless แค่เจ้าของรถเดินมาใกล้รถสวิตช์ทำงานทันทีเลยนะครับผมปกติลองดูนะครับ
ครับผม อืม ได้ได้พี่
สวิตช์เบื้องต้นนะครับมันก็จะเป็นเหมือนสวิตช์กุญแจที่เราเปิดปิดทั่วไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าแค่ไม่มีรูกุญแจให้เราเสียบเฉยๆนะครับก็จะมี
ครับ
mark ปกติบอกอยู่แล้วครับเห็นไหมครับ mark off ก็คือปิดเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
mark คำว่า open ก็คือเปิดฝาถังน้ำมันเปิดเบาะนะครับ
อืม
mark คำว่า on ก็คือเปิดระบบไฟให้เข้าเครื่องเหมือนปกติที่เราบิดสวิตช์กุญแจเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะมีรูปถังน้ำมันนะครับ
ครับ
mark ตัวล็อกนะครับปกติกดหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ครับให้สวิตช์กุญแจทำงานก่อนนะครับ
อ๋อ
หมุนได้เลยครับหมุนตำแหน่ง
อ๋อ
mark ที่ผมบอกคือคำว่าเปิดมาตรงกับตำแหน่ง mark ข้างบนนะครับ
อ๋อ
แสดงว่าตอนนี้ตำแหน่งเราสามารถเปิดได้เปิดถังน้ำมันเปิดเบาะนะครับลองดูเปิดเบาะได้ seat กดหนึ่งครั้งนะครับดูใต้เบาะอันก่ว้างขวาง
ครับ เปิดเบาะปุ๊บ นี
ครับสามารถใส่เด็กได้ครับ
โห ใส่เด็กเลยเหรอ
ครับใส่เด็กเลยครับ
หมายถึงว่าเด็กทารกหรือว่าเด็กๆน้องๆสาวๆผมนี่ชอบหลงผิดประจำเลย
<laughs> เด็กทารกได้เลยครับ ครับใส่เด็กทารกได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อ
ใส่ได้หลายอย่างครับหมวกกันน็อก2ใบแบบเต็มใบได้เลยนะครับ
ครับผม
สองเมื่อกี้เราเปิดแล้วเปิดฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเหมือนกันตัวนี้ก็จะมีเหมือนจะมีตัวชาร์จแบตเป็นตัวปล่อยกระแสไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งที่แปลไฟมาก่อนนะครับแล้วก็เสียบต่อเข้าชาร์จมือถือได้ชาร์จ USB ได้บางคนถ้าเดินทางไกลอาจจะมีปั๊มลมไฟฟ้าครับตัวเล็กๆนะครับเอาไว้ก็ต่อตัวนี้ได้ก็ปั๊มลมแล้วก็เติมเวลายางรั่ว
ครับ ครับ อืม อืม ครับผม
นะครับใช่ตัวนี้เก็บของมีค่าได้นะครับ
อืม
ครับผมฝั่งนี้ก็เปิดฟรีสไตล์ที่เขาแบบโอเคแค่กดขึ้น ดันขึ้นไปก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ
อืม ใช่ครับ
โอเคสามารถเข้ามาถึงตำแหน่ง on นะครับแค่เปิดไฟครับหน้าจอเราก็จะ พร้อมทำงานนะครับ ครับในส่วนของหน้าจอเหมือนรถปกติทั่วไปเลยครับก็มีเกจความเร็วนะครับรอบเครื่องเกจน้ำมันเกจความร้อนนะครับบอกเวลานะครับบอกกิโล
ครับ
รถเราวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับตอนนี้นะครับประกับข้างซ้ายก็มีไฟสูงไฟต่ำไฟขอทางไฟเลี้ยวแต่นะครับปกติเลยนะครับข้างซ้ายส่วนข้างขวาเราก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ
อืม ครับผม
run off นะครับผมตรงนี้นะครับไฟขอทางไฟฉุกเฉินนะครับตรงนี้นะครับจะมีลูกเล่นนิดนึงคือคำว่าทริปกับคำว่า info นะครับตัวนี้สามารถเลือกเล่นได้นะครับจะดันได้สองข้างนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ
ครับผมอ๋อ
ครับผมใช่ไหมครับมันจะมีสองข้างนะ
ยกซ้ายยกขวาได้ไหมสาวไว้
ใช่ยกซ้ายยกขวาได้ครับ ไม่ใช่เอวนะ ตาลองดูยกทางซ้ายก่อนนะครับคำว่าทริปนะครับ
ครับนี่
หน้าจอก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผมก็จะมีทริปตั้งแต่ เริ่มต้นคือ โอเคกิโลรวมนะครับรถใหม่ตอนนี้เราอยู่ที่0กิโลนะครับสามารถตรวจเช็คได้นะครับทริปนี้ไม่สามารถ
ครับผม
reset ได้นะครับกิโลรวมของรถนะครับ ครับผมขยับหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นอัตราการจับทริปจากโชว์รูมเรากลับไปที่บ้านเราใช้ระยะทางกี่กิโลนะครับอันนี้สามารถ
อืม ครับ
reset ได้โดยการกดแช่ไว้นะครับ
ครับ
โอเคนะครับใช่ครับปกติเลย
นี่หายไปละ
นี่ก็ทิปต่อเวลาเหมือนกันครับจับเวลากดแช่ได้
ครับผม
ครับผมทิปน้ำมันนะครับมันจะเตือนว่าเราขับถ้าน้ำมันกระพริบแล้วจะขับได้ประมาณกี่กิโลนะครับ
ครับพี่
โดยเฉลี่ยประมาณ20กิโลประมาณนี้แหละครับมันจะเตือนเราเลยว่าเริ่มนับตั้งแต่ตอนนี้ 0.7 ละก็นับไป 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่น้ำมันเครื่องนะครับการ
อืม อืม
service oil คือครบ 1,000 กิโลมันก็แจ้งเตือนอ๋อต้องเข้ามา service น้ำมันเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวครบ 5,000 กิโลมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าต้องเข้ามา service น้ำมันเครื่องแล้วนะครับการลืมใช่ครับก็
มีการแจ้งเตือนด้วย
V-belt ก็คือสายพานครับครบระยะสายพานก็ไม่ต้องมาละก็ไม่มีอะไร
ครับผม คือสายพานมันก็บอกด้วยพี่ว่าเราต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่
บอกครับบอก ช่างก็จะตั้งไว้อยู่ครับมันจะตั้งได้ตั้งเป็นการแจ้งเตือนให้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งขวา จะเป็นข้างบนแล้วครับอันนี้ลูกเล่นอยู่ข้างบนละ
อ่า
ครับก็จะบอกอัตราเอเวอเรสต์ของน้ำมันนะครับ
ครับผม
กี่กิโลเมตรต่อลิตร เวลาเราเปิดคันเร่งหนักหรือว่าเบาเนี่ยครับ
ครับผม
ระบบมันจะคำนวณให้เองเลยนะครับว่าเราใช้ประมาณนี้กินน้ำมันเท่าไหร่ก็อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้27องศานะครับร้อนหน่อยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ่า ร้อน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 
ใช่ครับแบตเตอรี่ตอนนี้12นะครับ12โวลต์ปกตินะครับของแบตเตอรี่ก็เดี๋ยวเวลาพอเราขับมันก็จะชาร์จอยู่ที่13
<laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราจอดถ้าแบตเสื่อมมันจะลดเหลือ11เหลือ10เราจะได้รู้ว่าแบตเราเริ่มเสื่อมแล้ว
อ๋อ อ๋อดีดีดี
ครับถึงเวลาต้องจ่ายเงินแล้ว อันนี้คือ traction control อันนี้คือตอนนี้มีระบบพิเศษมาให้คือ
ครับผม
การล้อหลังสไลด์การล้อหลังลื่นนะครับง่ายๆ
ครับ
ระบบของรถจะเปิดให้ตลอดเปิด on ตลอดไม่ว่า น้องเจ้าของรถผู้ชายขับมาอาจจะปิดระบบ traction ไว้แต่พอเรากลับมาถึงบ้านเราลืมเปิด on เรากังวลว่าเดี๋ยวแม่บ้านเราขึ้นมาขับหรือว่าน้องๆเราขึ้นมาขับอาจจะกลัวว่าเราปิดอยู่นะไม่ต้องตกใจนะครับทุกครั้งที่เราปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่ระบบเราจะเปิด
ครับ
on ให้ตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม
เราจะคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักนะครับถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากจะขับมันก็ปิดเอาเองแล้วทุกครั้งที่เราปิดสวิตช์กุญแจแล้วเปิดใหม่มันจะ on ให้ทุกครั้งนะครับ
อ่อนให้ทุกที
ใช่ครับทุกทีนะครับผม
ครับผม
เราสามารถปิดเองได้โดยการกดแช่ไว้นะครับ
แจ่มว่ะ
แจม อันนี้คือเต็มที่เลยล้อหลัง ฟาดเลยครับ
ฟรีไปเลย
ฟรีไปเลยครับ <laughs> โอเคตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับฝั่งนี้ก็การสตาร์ทรถก็เหมือนรถ
ครับผม
automatic ทั่วไปเลยนะครับกำเบรกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้
อ่า
stand เอาขึ้นนะครับกดลงสตาร์ทได้เลยนะครับผมลองดูได้เลยครับลองดูได้เลย
ลอง ต้องกดก่อนใช่ไหม
กำเบรกกดสีแดงลงได้เลยครับ
กดสีแดงลง นี่
ไง
เราจะเบิ้ลแบบรอบตัดเหมือนบิ๊กไบค์ไม่ได้นะ
เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ได้นะครับ
มันจะหมุนเลยนะเป็นไงเสียงท่อนิ่ม
<laughs> เสียงท่อนิ่มๆครับ
ๆนี
ค่รับผมก็การปิดตรงนี้ก่อนครับปกติตามหลักดันสีแดงขึ้นไปใช่ครับ
ปิดก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมด นี่โอเคครับ
ครับผมเปิดถังน้ำมันก็อย่าลืมกด1ครั้งนะครับถังน้ำมันอยู่ฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเด้งเลยว่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือ
นี่เห็นไหม ขอลองอีกที
กด
เอ้ามันไม่หมดนะพี่
<laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่กดแล้วปล่อยครับ
เอาไหมนะคราวเดียวจริงนะ ปุ๊บ แล้วก็
หมุน
นี
นี่
่
ใช่ครับ
กว่าจะเรียนรู้ได้
ไม่ยากครับอันนี้สนุกเดี๋ยวก็ชินครับแล้วก็ระบบล็อกคอก็ล็อกปกตินะครับเหมือนรถทั่วไปเลย
เดี๋ยวก็ชิน ครับผม ครับผม
ดันแฮนด์ให้สุดก่อนแล้วก็กดแช่ไว้แล้วก็หมุนลองดูครับโอเคกดแช่เลย
ครับผม อุ๊บ
โอเค
เจ๋งว่ะ
เสร็จ เจ๋งไหมครับ แล้วก็กุญแจแค่เราเดินห่างปุ๊บมันตัดระบบเองเลย
เฮ้ย ครับ
เราเข้ามาใกล้ปุ๊บพร้อมเปิดได้เลยนะครับอันนี้มอบให้เลยซื้อจริงครับซื้อจริงซื้อจริงเอากลับมาแล้วมอบเลยมอบเลย
อ๋อ โอเคได้ครับ ทำถุงมา ถ่ายรูปมาถ่ายรูป โคตรเกียร์เลยอ่ะพี่หนุ่มโคตรเกียร์เลย <laughs> เออนี่ใส่ถุงไว้
ไม่มีอะไรแล้วนี่แล้วก็การ service เบื้องต้นก็แค่ 1,000 กิโลแรกนะครับเข้ามา service น้ำมันเครื่องก่อนนะครับถือว่า
อ่า
run-in ไปก่อนเราจะได้รู้ด้วยว่าน้ำหนักเราต้องเปิดเท่าไหร่เบรกเราใช้เท่าไหร่ยางลื่นไหมครับ
อืม ครับ
พันโลแรกก็ขับแบบระมัดระวังปกติได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เต็มที่
ได้พี่ ได้
ครับ
สมมุติว่าฝนตกแบบนี้พี่
ครับผม
มีบริการส่งไหมที่บ้านเลย
มีครับปกติพี่หนุ่มขายเองส่งเองรับรถเองปกติทำก็คือ
อืม
one stop service อยู่แล้วนะครับครบวงจรอยู่แล้วนะครับซื้อรถที่นี่ไม่ต้องกลัวครับจองออนไลน์ได้นะครับลูกค้าไม่สะดวกมาก็โทรมาเฉยๆพี่หนุ่มผมอยากได้คันนี้ผมจองออนไลน์ได้เลยทำสัญญาก็เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์มาทำให้ที่บ้าน
อ่า เฮ้ย อ่า
สัญญาเสร็จอนุมัติเขาจะแจ้งที่บริษัท
จัดไป
พี่หนุ่มจัดรถให้ช่างทำให้เสร็จพร้อมส่งนะครับในหาดใหญ่ก็ส่งฟรีอยู่แล้วนะครับถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะขึ้นอยู่ตามระยะทางนะครับผม
ครับ อ่า
รถเสียก็ถ้าเกิดอยู่ในไม่ไกลพี่หนุ่มก็ไปรับให้เอามาช่างให้ service ปกติอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เดี๋ยวพอเสร็จก็ไปส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงครับบริการเป็นเลิศอยู่แล้วครับที่หนึ่งครับกิจกรรมเยอะด้วย
นี่
ครับก็พร้อมพาไปลง
มีกิจกรรมแบบ พาไปเที่ยวไหมมีไหม
มีทุกเดือนครับ
ทุกเดือนเลยเหรอ
ทุกเดือนครับทุกเดือนแล้วก็ตามจริงจะพาไปสนามช้างด้วยไปลง
ยำวะ
track ได้ด้วยนะ
อ่า
XMAX ถ้าสนใจเดี๋ยวปีหน้า
เฮ้ยผมว่าน่าจะต้องร่วมกันสักครั้งละ
ครับเอาไหม เอาไหม เอาไหมใช่เอาไหม
สักครั้งสักครั้ง
เอาไหมไปกด
ใช่ได้
นะโอเค
เดี๋ยวผมก็ติดต่อพี่มา
<laughs> ได้
แล้วถ้าใครที่อยากซื้อรถเนี่ย
ครับผม
ติดต่อใคร
เรามี Facebook อยู่แล้วนะครับเป็น Yamaha Rider Club หาดใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
Yamaha Rider Club หาดใหญ่นะครับผมหรือไม่ก็แวะมาที่โชว์รูมเราได้เลยอยู่ที่ถนนสายเอเชียนะครับอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่หรือว่าอยู่ก่อนถึงขนมโกไข่ก็ได้นะครับผมแต่โทรหาผมก็ได้ครับมีเบอร์โทรส่วนตัวด้วย
อืม ครับ ได้ ขึ้นเลยพี่
ครับออกตรงนี้เลยรึบนะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร <laughs> ขออีกทีขออีกทีแบบเป็นเบอร์
ครับ087ครับ662 2528ครับครับผม 0876622528 พี่หนุ่มครับ
จัดไป
จัดไปครับทุกรุ่นครับตั้งแต่รถยามาฮ่ารถเล็กถึงรถใหญ่เลยครับได้หมดครับดูแล
ได้ จนถึง R1 เลย R1M
R1M มีครับรถกอล์ฟก็มีครับ
ได้พี่
มีหมดนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ด้วยครับ
ขอบคุณมากมีอะไรสอบถามได้นะ
ผมก็ไปรอที่บ้านส่วนพี่ก็เอารถตู้ขนรถคันนี้ไปให้
ได้ผมขับรถตู้ไป เอาคันนี้ เอาคันนี้ทุบรถตู้ไปเอารถตู้ทุบคันนี้
เอาคันนี้ใส่รถตู้
เอาคันนี้ทุบรถตู้ เอา
สับสนไปแล้วว่าไหนมุกอันไหนจริง
คันนี้ใส่รถตู้ไปให้ครับ
ใช่จัดไปแล้วก็วันหลังนี้ก็ให้แม่สาวไอ้ลองหัดขี่ดู
ใช่ครับ
นี่
ไม่ยาก
วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่หนุ่มมากแล้วก็ขอบคุณยามาฮ่าเลยด้วยครับหาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวคืนเสื้อด้วยนะคืนเสื้อด้วย
ไปเด้อ ของผู้ใหญ่ใจดีไหม
ของผู้ใหญ่ใจดีถ้าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยคือแบบส่งเสื้อมาให้นายมะขามกับแม่สายหน่อยไอ้
น่าใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ใส่เวลาขับ xmax
นี่
ใช่ไหม
นะดีดีพี่หนุ่มดี
สวยๆนะ ได้เลยครับ
ถ้าผู้ใหญ่ดูอยู่นะ
คลิปนี้ออกไปแน่นอน
สองคนนี้นัดกันมาหรือเปล่าใส่แว่น
เฮ้ยเหมือนกันเลย
แน่นอนอยู่แล้วออกเล่ครับ
เออเจ๋งอ่ะ
ใช่
โอเค วันนี้ลาไปก่อน
โอเค
ขอบคุณทุกๆคนด้วย
ขอบคุณมากครับฝากติดตามขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ ไปรอที่บ้าน